สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เบรกคลิปกันนิดนึงนะคะ เราจะมาเบรกที่ random คลิปกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาใช้อาจารย์ใช้เปิดดวงราศีเปิดดวงรายวันหรืออะไรแบบนี้อาจารย์จะใช้พลังงานเยอะมาก วันนี้แรงไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเรามา random คลิปสบายๆกันดูว่าการ random คลิปนี้จะเป็นของใครอ่ะในหัวข้อ ถ้าคุณบอกเลิกเขา เขาจะทำยังไง ความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไง เขาจะทำยังไง หรือว่าเขาจะปล่อยให้มันจบลงไปเลย หรือว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะจ๊ะ เป็นการ random นะคะ บอกแล้วว่าคลิปนี้ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ของคุณ พลังงานอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ อ่ะพอดีอาจารย์ไม่ค่อยสบายก็เลยใช้พลังงานเยอะแล้วมัน การดูดวงแบบนั้นมันใช้พลังงานเยอะมากอ่ะเรามาดูกันไหนดูสถานการณ์ของคุณที่ผ่านมาก่อนค่ะ ไหนมาดูกันซิสถานการณ์ที่ผ่านมา สถานการณ์ที่ผ่านมาของคุณ ช่วงนี้หงุดหงิดเนาะมีความรู้สึกหงุดหงิดมีความรู้สึกต้องทบทวนถึงเรื่องราวต่างๆเมื่อในอดีตทบทวนในเรื่องของความรัก ทบทวนตัวเองในความรักที่ บางทีความรักของคุณมันถูกแขวนหรือว่ามันนิ่งมันเฉยมันเงียบมันงานต่อกันไปแล้วก็เป็นได้นะคะบางครั้งอาจจะต้องมานั่งทบทวนในความสัมพันธ์นี้ว่าในความสัมพันธ์นี้ มันควรจะไปต่อควรจะพอแค่นี้จริงๆคุณอาจจะรู้นั่นแหละคุณอาจจะรู้ในความสัมพันธ์นี้นั่นแหละเพราะว่า The Moon เป็นลักษณะของคนที่มันไม่ค่อยมีความสุขแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะ มันไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์รู้สึกมีความหงุดหงิดรู้สึกมีความกังวลใจรู้สึกมีความไม่สบายใจกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่นะคะแต่คุณเองก็พยายามไปโฟกัสกับงานกับเงินความมั่นคง เหมือนชีวิตตอนนี้คุณก็มีจุดหมายนะไม่ใช่ว่าไม่มีจุดหมายเหมือนอยากได้บ้านอยากได้รถแล้วก็มุ่งเน้นไปถึงการทำงาน ที่จะประสบความสำเร็จ แต่ว่ามันมีเรื่องรักเข้ามาทำให้คุณขุ่นข้องหมองใจแล้วก็มันมีเรื่องรักเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหมือน คิดวนไปวนมากันในเรื่องของความรักอะและความรักมันเข้ามาทำให้ความรู้สึกของคุณเป็นความรู้สึกอึดอัดเป็นความรู้สึกเศร้าเป็นความรู้สึกที่มันทุกข์กายทุกข์ใจอะ The Hangman เป็นคนที่แฝงตัวอยู่กับต้นไม้ แขวนตัวอยู่กับความทุกข์แขวนตัวอยู่กับความเศร้าความโศกแขวนตัวอยู่กับความรักที่มันอาจจะเป็นรักที่มัน เป็นรักลับๆไหมหรือมันเป็นรักที่ คุณก็มองว่าความรักครั้งนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้น้อยมากอะ มันไม่มีโอกาสเลยที่จะเป็นจริงได้อะแต่คุณก็รักเขาอะคุณมีไพ่ของ The Lover หรือคุณอาจจะมองเขาว่าเขาเป็นพรหมลิขิตของคุณไหมคุณอาจจะมองเขาว่าเขาเป็น เนื้อคู่ของคุณไหม soulmate ของคุณไหมแต่การที่คุณอยู่ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย เนิ่นนานมาแล้วคุณก็ไม่ได้มีความสุขกับความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่เหมือนอยู่แบบ สุขบ้างไม่สุขบ้างอยู่แบบทุกใจทุกใจทุกกายเขาคิดยังไงกับเรา เขาคิดยังไงกับเราเขารักเราจริงๆไหมหรือเขามีตัวเลือกไหมเขามีช้อยไหมอะไรแบบนั้นอะ ประมาณนั้นอะคุณอาจจะไม่ได้ค่อยได้มีในความรักของคุณนะที่คุณมองกลับไปแล้วเนี่ยคุณมองย้อนกลับไปในอดีตคุณก็ไม่ได้เคยคิดว่ามันมีความสุขได้เลยไม่รู้ว่าความรักครั้งนี้มันจะเข้ามาทำไมเข้ามาทำให้คุณทุกข์กายทุกข์ใจหรือคุณอาจจะเคยจริงๆคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะเป็นคนมีเพื่อนฝูงเยอะแยะเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการทำงานเป็นคนที่ ค่อนข้างมีใจที่เด็ดขาด ในเรื่องของสายงานเนี่ยคุณเป็นคนที่มีใจที่มุ่งมั่นกับการทำงานมากความสำเร็จความมุ่งมั่นแต่คุณก็เป็นคนที่ดูบางครั้งก็ดูแข็งๆเพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำเวลาทำงานหรือว่าคุณอาจจะเป็นหัวหน้างานหรืออะไรก็ตามคุณต้องใช้ความแข็งกร้าวบ้างในการที่คุณจะต้องควบคุมลูกน้องหรือควบคุมบุตรบริวารอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเหมือนกับแบบว่าแต่คุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะมีเสน่ห์ค่อนข้างมีเสน่ห์ในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่นึกถึงใจคนอื่นมากกว่าใจเราแต่ถ้าในความรักเนี่ยมองถึงจะลงเอยกับใครเนี่ยก็ยากนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องคิด นะคะเป็นสิ่งที่คุณต้องคิดเพราะคุณเป็นคนที่มีความเก่งมีความฉลาดในตัวว่าในความรักครั้งนี้ ถึงจะมีความคิดก็ตามถ้ามันมีอะไรที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจหรือว่า ความรักที่เป็นวิบากกรรมที่มันเข้ามาเราก็ไม่สามารถ จะหลีกหนีได้หรือเปล่าเพราะว่า The Lover มันเป็นรักที่เป็นพรหมลิขิตอะ คุณกับเขาอาจจะเป็นพรหมลิขิตต่อกันมาต้องมาเจอกันแล้วทำให้รักเป็นทุกข์คุณกับเขาอาจจะทำงานที่เดียวกันเป็นเจ้านายลูกน้องกันหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่นกันก็ได้เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นเพื่อนกันมาสมัยเก่าสมัยนานแล้วหรือความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาจากความเป็นเพื่อนมาเป็นคนรักก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะแล้วคุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เรา รอคอยการพัฒนาเรารอคอยการพัฒนาเรารอคอยถึงการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดี การรอคอย แล้วก็มองอนาคตไปข้างหน้าบางครั้งคุณก็อยากจะแบบ ลงเอยกับเขานะอยากจะแบบ ตกลงปรงใจอยากจะมีงานแต่งอยากจะแต่งงานหรืออยากจะมีเขาไปนานๆสำหรับชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแต่คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมามีคนรักถ้าเขาอาจจะแบบรักคุณไหมมันก็มีความรักอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ The Lover เนี่ยเป็นเขารักคุณคุณรักเขาแต่มันเหมือนรักที่ไม่เท่าเทียมสิเหมือนเราวิ่งตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนเขาก็มีเราเราก็มีเขาแต่เขาก็ไม่ค่อยให้ความสนใจ เขาก็พอเวลาเราจะไปเขาก็กักกักลังๆไว้สักครั้ง แบบแต่อยู่กับเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเขาก็ไม่ได้ทักเราก่อนก็ไม่ได้คุยกับเราก่อนดูเหมือนก็ไม่ได้สนไม่ได้แคร์เราอะไรประมาณนั้นอ่ะไหนลองมาดูความในใจของคุณสิ ความในใจของคุณตอนนี้เป็นยังไงคะความในใจของคุณ ความในใจของคุณ จริงๆคุณเป็นคนอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะเป็นยูทูบเบอร์เป็นนักร้องนักดนตรี เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองชีวิตคุณในเรื่องของการงานการเงินประสบความสำเร็จดีมากมีครอบครัวที่อบอุ่นคุณเป็นคนที่ ในใจของคุณมีความเจ็บคุณอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกในด้านของความรักแล้วก็ไปโฟกัสกับเรื่องของรักใหม่ๆเรื่องของงานเรื่องของเงินแต่คุณมีความรู้สึกถึงความหึงหวงจริงๆในใจของคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่สนไม่แคร์เลยไม่ได้มีความรู้สึกอะไรฉันไม่ได้สนเธอฉันไม่ได้แคร์เธอ ด้วยท่าทีที่แบบจะใช้แบบ คนโพสต์บนโซเชียลว่าฉันไม่ได้สนไม่ได้แคร์ไม่ได้มายใครแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกในใจของคุณเจ็บกับความรักครั้งนี้มันเหมือนคุณไม่ได้รับอิสระในความรักครั้งนี้เหมือนใจของคุณมันคิดไปคิดมาแล้วมันวกวนแล้วมันก็ยังคิดวนไปวนมาวนกลับในความรักคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่ความคิดถึงนั้นน่ะคุณก็รู้ว่าที่ผ่านมามันก็ยาก มันก็เจ็บมันก็ทุกข์นะแต่ว่าในความในใจของคุณน่ะคุณเป็นคนรักครอบครัวนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวรักพี่รักน้องรักพ่อรักแม่ถ้าบางคนเป็นอาจจะเป็นม่ายก็ได้อาจจะเป็นม่ายก็ได้แม่ม่ายก็ได้พ่อม่ายก็ได้ เป็นคนค่อนข้างอยู่กับครอบครัวได้เป็นคนโฟกัสกับครอบครัวก็อาจคุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรทุกอย่างเพื่อครอบครัวอยากให้ครอบครัวสุขสบาย พยายามตัวเองก็ทำงานพยายามจะเหน็ดจะหนักจะเหนื่อยก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ครอบครัวมีความสุขประมาณนั้นช่วงนี้งานการของคุณก็ค่อนข้างจะ เหมือนไม่มีแรงในการทำงานเหมือนคิดเยอะเหมือนสมองของคุณเนี่ยเกิดความคิดมากคิดเยอะในเรื่องของความรักเลยเกิดอาการนอยอาการเซ็ง เปิดอาการกลับไว้ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี ประมาณนั้นมันเหมือนเราอยากจะเอาจิตเอาใจของเราไปโฟกัสอย่างอื่นมากกว่าเรื่องของความรักหรือเอาใจของเราเดินออกไปจากสิ่งใหม่ๆที่เราควรจะมีประมาณนั้นนะจ๊ะโอเค อ่ะไปดูตัวตนเขาหน่อยตัวตนของเขาคนนั้นเป็นยังไง ตัวตนของเขาเป็นยังไงตอนนี้ ไปดูตัวตนของคนที่คุณรักกันค่ะเขาเป็นยังไง ตัวตนของคนที่คุณรักเขาเป็นยังไง เฮ้ดูสิ Page of Pentacles ค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดสร้างสรรค์ ตอนนี้เขาเรียนพิเศษอยู่ไหม เขามีคนรักครั้งใหม่แล้วหรือเปล่า หรือคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่จิตใจดี ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาก็มีความเจ็บนะ10 ดาบ 10 ดาบกับความรักที่มันเหมือนกับรักที่ความรักของคุณกับเขาอาจจะเป็นความรักที่คุณกับเขาทะเลาะกันไหม อาจจะเป็นการทะเลาะกัน ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เพราะว่าการเรียนรู้นิสัยใจคอกันนั้นมันน้อยมาก มันอาจจะเป็นรักที่แบบว่า คือเราเคยเป็นเพื่อนกันนานแล้ว แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลยไม่รู้จักการเรียนรู้นิสัยใจคอที่แท้จริงของกันและกันน่ะ มันเลยทำให้คุณกับเขานะมีความคิดที่ไม่ค่อยตรงกันรักสักเท่าไหร่ มีความบาดหมาง มีการจบ มีการเลิกลา มีความขัดแย้งกันทั้งคำพูด วาจา ความคิด เป็นคนที่คิดสวนทางกันอยู่นะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่า อีกคนหนึ่งเด็กกว่า อีกคนผู้ใหญ่กว่านะคะ เขาไม่ค่อยพูดไหม อารมณ์ของเขาคือไม่ค่อยพูด คิดเยอะแต่ไม่ค่อยพูด เก็บงำความรู้สึก เก็บงำความในใจ แต่ดูเป็นคนขี้หึงขี้หวงนะ แล้วก็ขี้เก๊ก อารมณ์ของเขาคือเก๊ก คือสร้างภาพคีปลุกมาก อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เป็นคนรักอิสระ เป็นคนที่พื้นฐานชีวิตดูดีทีเดียว เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนดูแลครอบครัวได้ดีนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อไม้ก็ได้ แม่ไม้ก็ได้ ตัวเขาเองนะค่อนข้างมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ perfect ทีเดียว มีหน้าที่การงานที่ดี มีหน้าตาดีด้วย เป็นคนที่แต่งตัวดี เป็นคนที่รู้จักการแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดี ดูคลิปลุกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีความเงียบงัน คือเขาก็มีฐานะหน้าที่ มีทรัพย์สมบัติ มีมรดกทีเดียวคนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่นิ่งๆไหม ในความรักความสัมพันธ์นี้นะเหมือนเขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วหรือเปล่า หรือเขาเองเนี่ยมีคนในความสัมพันธ์หลายๆคน ด้วยรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลา ด้วยชีวิตที่สดสวย ก็อาจจะมีคนเข้ามา หรือเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะ friendly คนเข้าหาเยอะ เป็นคนอัธยาศัยไมตรีดี ใครมาก็คุยหมด คุยไปทั่ว friendly กับเจ้าชู้มันเส้นบางๆนิดเดียวเอง ไม่รู้ว่า friendly หรือเจ้าชู้ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาอาจจะยังไม่แน่ใจในด้านของความรักสักเท่าไหร่ เพราะเขาเคยอาจจะผ่านความเจ็บปวดมาก็ได้นะคะ บางคนเขาอาจจะผ่านการเจ็บช้ำความเจ็บปวดกับเรื่องของความรัก มาพอสมควรเลย ตอนนี้เลยยังไม่รู้ว่า คนที่เข้ามาเนี่ยความรักของเขาหรือเขาเองต้องการความรักแบบไหน หรือคนที่เข้ามาจะใช้ความรักไหม คนที่มาหยิบยื่นไมตรี คนที่เข้ามาหรือเขาเดินเข้าไปหาเนี่ยจะชอบเขาหรือจะรักเขาไหม ประมาณนั้น อ่ะ ถ้าคุณบอกเลิกเขา เขาความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไง ถ้าคุณบอกเลิกเขา ความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไง และเขาจะทำยังไง ถ้าคุณบอกเลิกเขา ความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นยังไง ถ้าคุณบอกเลิกเขาไปแล้ว Nine of Cups The Star คุณอาจจะคุยกับพลังงานที่เป็นราศีกุม The Tower ถ้าคุณบอกเลิกเขา เขาความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไงหรอ เขาก็คงจะมีความรักจริงๆ เขาก็มีคนเข้ามาเยอะนะ ความรู้สึกของเขากับคุณน่ะมันค่อนข้างมีความแตกต่างกัน ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆ เงียบๆ ไม่ค่อยพูด ค่อนข้างมีเสน่ห์อย่างที่บอก แล้วก็ถามว่าเขาจะทำยังไงหรอ เขาก็อาจจะเยียวยาตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ๆกับชีวิตของเขากับความรักครั้งใหม่ๆ ก็ได้นะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะมีช้อยมีทางเลือกเยอะเหมือนกันนะ ดูแล้วเนี่ย แต่ว่าความรักที่เข้ามาเนี่ยถามว่าเขาเลือกแล้วหรือยัง เขาก็ยังไม่ได้เลือกใคร เขายังไม่ได้เลือกใครทั้งนั้น คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของระยะทางมาเกี่ยวข้อง ความไกลห่างไหมเรื่องของระยะทางหรือเรื่องของอีโก้ จัดเต็มกันไหม คุณอาจจะเป็นคนที่อีโก้แรง เขาก็อาจจะเป็นคนที่อีโก้แรงก็ได้ แต่แรงแบบเงียบๆนะคะ หรือก็อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม คือในความรักของเขาเนี่ย เขาสามารถให้กับความรักให้กับทุกคนได้ แต่ไปแบบเรื่อยๆนะ คุยได้คบได้ แต่ไม่มีสถานะให้ ไม่มีการพัฒนา ไม่มีสถานะให้ คุยกันไปแบบนี้ และความรักของเขาเนี่ย เขาค่อนข้างจะพัฒนาไปได้ช้ากับคนทุกๆคนนะจ๊ะ ถามว่าถ้าคุณเลิกกับเขา เขาจะรู้สึกยังไง ถามว่าเขาเสียดายคุณไหมน่ะ เขารู้สึก แต่ถามว่ารู้สึกไหมมากไหม อาจารย์ว่าเขาอาจจะมองคน เขาอาจจะแบบ อาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณอาจจะเป็นคนที่มีช้อย มีทางเลือกเยอะก็ได้ คุณอาจจะอยากเลิกกับเขา เพราะว่าคุณมีคนใหม่แล้ว เพราะว่าดูคุณเองก็เป็นคนที่น่ารัก ดูคุณเองก็เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนเข้าหาเยอะ อัธยาศัยไมตรีดี เขาก็ไม่ค่อยเชื่อใจคุณเท่าไหร่นะ เขาอาจจะขี้หึงขี้หวง หรือเขาอาจจะส่องสืบคุณอยู่ว่า คุณมีใครเข้ามาคุยไหม มีคนนู้นเข้ามาคุยไหม มีคนนี้เข้ามาคุยไหม เขาส่องเขาสืบเขาเฝ้ามองคุณอยู่ ถึงแม้เราจะห่างๆกันแล้ว หรือเลิกกันไปแล้วเนี่ย เขาก็ยังมองถึงความรักให้ที่มีต่อคุณนะ ยังมี King of Cup นั่งถือถ้วยอยู่ตรงนี้เลย แต่ความรักของเขาเนี่ยเขาปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมอะ เป็นไปในลักษณะที่ถ้าอยากมาก็มา อยากไปก็ไป อยากอยู่ก็อยู่ เหมือนเขาไม่เอาใจลงมาเล่นกับความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ The Hermit คุณอาจจะคุยกับราศีกันก็ได้ กรกฎกัน หรือคนคนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง เขาจะคิดเขาจะทำอะไร เขาจะทบทวน เขาจะไต่ตองให้ถ้วนที ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวมากๆ แล้วก็ค่อนข้าง จะอีโก้แรงๆแล้วรักตัวเอง เป็นผู้ใหญ่ทีเดียว ในด้านความคิดความอ่านหรือว่ามีความเหงาเป็นเจ้าเรือนอยู่ มีอาการออกเหงาๆ มีอาการชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ ชอบไปไหนคนเดียว ทำอะไรคนเดียว ชอบคิดคนเดียว ชอบอยู่คนเดียวนะคะ แต่เป็นคนขี้น้อยใจอยู่นะ ลักษณะของเขาคือเขาเป็นคนขี้น้อยใจ แต่เขาเก็บอารมณ์เก่ง เขาอาจจะไม่พูดออกมา คือคนคนนี้มีเรื่องอะไรก็ตาม จะไม่ค่อยพูดออกมา จะเก็บงำความรู้สึกไม่พูดไม่จา แต่แอบน้อยใจ แอบน้อยใจ แอบหึง แอบหวง แอบส่องอยู่เนาะตลอดเลยนะ ประมาณนั้น ถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรไหม ถ้าคุณบอกเลิกกับเขา เขาก็คงปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามกรรมค่ะ ปล่อยทุกอย่าง เขาก็คงจะปล่อยทุกอย่างให้ผ่านไปนะคะ เขาก็อาจจะคิดอยู่แล้วว่าวันหนึ่งคุณกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันมาถึงจุดสิ้นสุด เพราะเขาเองเขาก็รู้ตัวเขาเองว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้ในความสัมพันธ์นี้ให้มันดีสักเท่าไหร่ได้ เพราะเขาเป็นคนของเขาแบบนั้น คือการที่จะคบเขาว่าคุณต้องเรียนรู้ที่จะรับเขาได้ในสิ่งที่เขาเป็น เขาเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆ แล้วก็อยากให้คนเข้าใจ ให้คนเข้าอกเข้าใจแล้วรับเขาได้ แล้วเขาจะทำอะไรไหมอ่ะ เขาจะทำอะไรไหมกับความสัมพันธ์นี้ เขาคนคนนี้บางคนนะเป็นคนรักครอบครัวมากๆนะคะ หรือเป็นบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้มีลูก2คน หรือว่าบางคนเป็นคนรักพี่รักน้อง หรือเขาเนี่ยโฟกัสช่วงเนี้ยเหมือนเขาพยายามไปโฟกัสกับครอบครัวกับงานกับเงินกับชีวิต ถามว่า เขาเสียใจไหมกับความสัมพันธ์นี้ เสียใจ ถามว่าเขาอยากทำอะไรไหม เขาก็อยากทำนะ เขาก็อยากคุยกับคุณอยู่นะ แต่ว่าช่วงเนี้ยเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัว เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวค่อนข้างมาก มีภาระ มีหนี้สิน มีเงินมีทอง หรือว่าต้องจับจ่ายใช้สอยไปกับครอบครัวเป็นเงินก้อนโตๆเลยอ่ะ เขาก็เหนื่อยกับครอบครัว เหนื่อยกับชีวิต เหนื่อยกับการทำงาน แต่ถามว่าเขายังคิดถึงเขายังรักอยู่ไหม มี The Devil ตรงเนี้ย คือเขาก็ทุกข์กายทุกข์ใจ The Devil มากับ5ถ้วยเนี่ย เขาก็ทุกข์กายทุกข์กายทุกข์ใจนะ แต่ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะไปโฟกัสเรื่องของครอบครัว ครอบครัวเขากำลังจะมีงานแต่งงานไหม หรือมีงานเฉลิมฉลอง หรือการพบปะกันในหมู่ญาติพี่น้อง ให้เวลากับครอบครัว ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว เขาก็เลยไม่มีเวลามาสนใจคุณไหม ถ้าคุณจะไปเขาก็ปล่อยให้มันนิ่งๆไปอย่างนั้น แต่เขามีแผนในใจนะ เขามีแผนการในใจอยู่ ว่าหลังจากที่เขาเสร็จในเรื่องของครอบครัวแล้วเนี่ย เขาอาจจะต้องตัดสินใจ เขาอาจจะไม่นิ่งแบบนี้ละ เพราะคนคนนี้เป็นคนชอบคิดมากกว่าชอบทำ ชอบคิดมากกว่าชอบพูด เขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่ว่าการคิดของเขา เขาจะคิดวางแผนอยู่เงียบๆเพื่อการวางแผนเพื่อทบทวน ในความสัมพันธ์ถามว่าเขาจะทำยังไงไหมเขาแคร์คุณอยู่ค่ะแต่เขาอาจจะไม่ทำก็ได้เพราะมี9ถ้วยคือเขาก็พยายามที่จะดึงตัวเองออกมาจากความรู้สึกนั้นความเสียใจนั้นเขาอาจจะไม่ทำอะไรก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปแบบนี้แล้วอีกอย่างเขาก็มี choice มี9ถ้วยเนี่ยเขาค่อนข้างอาจจะมั่นอกมั่นใจก็ได้นะว่าคุณก็แคร์เขามากคุณคงอาจจะไม่ไปจริงๆก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณก็คงกลับมาหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเขาก็อาจจะมีคนอื่นมีทางเลือกอื่นมีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ก็เลยไม่ได้แคร์คุณสักเท่าไหร่เลยมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่ว่า จะตัดถ้าคุณตัดเขาคนคนนี้เป็นคนขี้ประชดประชันเหมือนกันแต่เขาก็อาจจะมี The Empress ของเขาอยู่ก็ได้นะคือในความรักครั้งนี้มันเป็นรักลับๆไหมคุยกันอยู่สองคนรู้กันอยู่สองคนแล้วก็เขาอาจจะมีเจ้าของแล้วแต่เขาก็มี Empress ของเขาคนคนนี้เนี่ยมีอารมณ์ของความรู้สึกที่มัน ชอบในเรื่องของ18บวกบ้างนะแล้วก็ชอบในเรื่องของกิเลสตัณหามีการนอกใจครอบครัวถ้าบางคนนะมีครอบครัวแล้วมีการนอกใจครอบครัวแล้วก็มีคนในความสัมพันธ์เยอะทีเดียวทั้ง3ถ้วย The Lover มาแบบนี้ The Empress คุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกหนึ่งใน choice ของเขาก็ได้เขาไม่มีคุณสักคนเขาก็มี choice แต่ถามว่าเขาเสียใจไหมที่ไม่มีคุณที่คุณบอกเลิกก็เสียใจก็มีบ้าง choice หายไปหนึ่ง choice เพราะฉะนั้นแต่เขาก็ยังมี choice ดีๆ The Empress คนนี้ยังเป็น choice ดีๆของเขาอยู่ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนแข็งเกินไปคุณเป็นคนก้าวร้าวเกินไปหรือว่าพูดตรงๆขวานผ่าซากเกินไปเขาก็เลยอาจจะแบบ เขาก็เลยอาจจะไม่สนใจคุณก็ได้แต่ถามว่ามีคนเก่าๆเขากลับคืนมานะ ในความสัมพันธ์มีคนเก่าๆเขากลับคืนมาให้ความยุติธรรมกับเขา ตอนนี้ชีวิตเขามีความสุขกับคนใหม่ค่ะถ้าเลิกจากคุณไปถามว่าเสียใจไหมเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกแต่เขาก็มีความสุขกับรักคนเก่าๆของเขาย้อนคืนมาอีกคนหนึ่งประมาณนั้นนะจ๊ะโอเคไหม แรนดอมนี้ไม่รู้ว่าเป็นคลิปของใครนะคะลองดูซิว่าเป็นของคุณไหมถ้าเป็นของคุณก็ดีใจด้วยถ้าไม่ใช่ก็อย่าว่ากันนะจ๊ะอาจารย์ไม่อยากอ่านไพ่นั่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีพลังอาจารย์ถึงจะไปอ่านให้เพราะว่าไพ่การอ่านไพ่ดูแบบนั้นต้องใช้พลังเยอะก็เลยไปเรื่อยๆกับคลิปอย่างนี้ไม่ต้องใช้พลังเยอะโอเคไหมอ่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ